ไม่ได้เต้นแน่เลยอ่ะร้องไห้อ่ะ มองก็ไม่เห็นฝากพี่ฝากพี่ถ่ายแล้วกันนะ
น้องอยู่อนุบาลเตรียมอนุบาลนะคะ ต้องใช้เวลาจัดแถวนิดนึงนะคะ
จากขอบฟ้า เข้ามา ในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามา ในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เวลาสนุกแล้วสิ เวลาสนุกแล้วสิ เวลาสนุกแล้วสิ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ น้องๆคะลงด้านนี้เลยนะคะ